สวัสดีครับ พบกับนายเอกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งจอ Android Highspec RAM 4 ROM 64 นะฮะ ตรงรุ่นใน All New Pajero Sport 2020 ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ จอหน้าที่เป็นติดรถมาก็ถอดออกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดจอเพดานกันก่อน จอเพดานนะครับ เชื่อมต่อกับจอหน้าในระบบ HDMI เดี๋ยวผมจะเปิด YouTube ข้างหน้าให้ดู ระบบปุ่มพวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง กล้องรอบคัน ยังใช้งานได้ตามเดิมนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ปุ่มทุกอย่างใช้ได้ตามเดิม รับสายวางสายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งเสียงก็จะเป็นมิวเสียงนะฮะ ชุดคำสั่งเสียงจะเป็นมิวเสียง นี่ก็เปลี่ยน track เปลี่ยนโหมด FM Navy นะครับ แล้วก็มาเป็นพวก Streaming USB AUX ต่างๆ โอเค เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากมือถือนะฮะ แชร์มาเดี๋ยวเปิด YouTube ก่อน ความชัดระดับ 720p นะฮะ ตัวนี้หน้าจอเป็น OLED เดี๋ยวให้ดูจอหลัง ผมคาโหมดกล้องไว้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย ผมให้ดูในโหมดกล้องนะครับ นี่อยู่ในโหมดกล้อง กล้องหน้านะครับ กล้องรอบคัน เสียงก็ยังเล่นอยู่นะฮะ เสียงยังดังอยู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand
นี่ จอภาพด้านหลังก็ยังแสดงอยู่แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าในโหมดจอหน้าเล่นอยู่ จอเพดานก็ยังเล่น ผู้โดยสารตอน 2 ตอน 3 ก็ยังรับชมวิดีโอจาก YouTube ได้อยู่นะฮะ ไม่กวนใจแน่นอน
ครูอ้วนครับทีมประตูพี่
เดี๋ยวดูด้านหน้ากัน
นิกกี้ประจำ
แอปพลิเคชันที่นายเอกติดตั้งก็จะมีอยู่หลักๆนะครับ เป็นวิทยุไทยแลนด์ ฟังวิทยุออนไลน์
ก็ผมมองว่า
อันนี้นะฮะระบบเดิม กล้องรอบคัน control พวงมาลัยจอเพดาน sync เข้าหากันหมดนะฮะ หลักๆ แอปพลิเคชันที่นายเอกลงให้ก็จะมีวิทยุไทยแลนด์นะครับ Netflix YouTube ไม่มีโฆษณา ดูทีวีออนไลน์ Spotify WePlay ไว้ดูหนังเรื่องนะครับ มามี LINE TV มาดูไล่ตามลำดับกันประจำนะฮะ ก็จะเป็นวิทยุไทยแลนด์ ฟัง FM ออนไลน์ อ๋อและอีกเรื่องนะฮะตำแหน่ง USB เดิมนะฮะตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติ ปิดก่อนเปลี่ยนช่อง สามารถสลีปจอได้นะฮะสไลด์ลงมา แล้วกดตรงนี้ครับ มันก็จะสลีปจอไป จอหน้าดับจอเพดานไม่ดับนะฮะจอเพดานยังเล่นอยู่ นี่จอเพดานยังเล่นอยู่นะฮะ ดับเฉพาะจอหน้านะครับสลีปไปเฉพาะจอหน้า จอเพดานยังแสดงภาพอยู่ จะไปเลยนะฮะ แต่หน้าจอก็ Active กลับมานะฮะออกจากแอปก็กด Home ค้างไว้แล้วก็ปิดปัดทิ้งไปแบบนี้ Netflix มี Account ก็ลง Netflix ได้เลย Sign in Login ได้เลยนะฮะ Netflix นี่เรา Sign in เข้าไปแล้วอันนี้สายการ์ตูนนะฮะมังงะนานัทชอบดูการ์ตูน เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนโอกาสเดียวโอกาสเรื่องนี้ก็สนุก ชาริตอลเท่มาก ดูไป 3-4 รอบนะฮะเรื่องนี้ หวังว่าจะมีภาคต่อ นี่มีการเปิดประตูละฝาท้ายเนี่ยเปิดอยู่นะฮะจะเห็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์สีแดงแบบนี้เดี๋ยวผมปิดก่อน ฮะเมื่อกี้เป็นสัญลักษณ์สีแดงนะครับตอนนี้ก็เป็นปิดหมดเรียบร้อยแล้ว ประตูมีการเปิดปิดจะโชว์ที่หน้าจอด้วยนะครับ โอเคดูดีโอกาส ผ่าน Netflix นะฮะ จอตัวนี้10 นิ้วนะครับ แต่เป็นรถสปอร์ตใส่จอ Android ได้ถึง10 นิ้วนะฮะเพราะฉะนั้นความคมชัดและความใหญ่เนี่ยจะสะใจมาก แบบนี้เลย คร่าวๆนะครับว่า Netflix คุณเล่นได้นะฮะดูได้ด้วย YouTube ไม่มีโฆษณา เมื่อกี้ก็ลองเล่นให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนช่องเปลี่ยนใหม่คลิปใหม่เห็นไหม มาเล่นเลยนะครับไม่มีโฆษณาแล้วก็ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงได้ ร้องข้ามกำแพง รองรับคำสั่งเสียงค้นหาแบบภาษาไทยนะฮะ นะฮะมีครบหมดเลย โอเคปิดก็ลากไปครับ กด Home ดูทีวีออนไลน์ ไม่มีรายเดือนนะครับดูได้ปกติเลยนอกจากดิจิตอลทีวีแล้วดูกีฬาฟุตบอลช่องหนังพิเศษนะครับสารคดีดูได้หมดเลย Check Me Out Thailand นะครับ
ไว้ในอัลบั้มส่วนตัวค่ะ
ผมเข้าไปส่องแล้วผมเลือกเอามาอวดคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาล่ะ วันนี้คุณแอนซิเรียม
ดู โมโน29นะฮะ ก็ดูได้หมดเลย แบบนี้นะครับ สบายสบาย ดูบอลสารกีฬาต่างๆนี่ครับแมนยู rerun นะ รีรันมีแมนยูไป 6-0 6-0 แล้วนะครับ จบเกมไป 9-0 โอ้โหเละเทะเลยครับเซาท์แฮมป์ตัน ช่องสารคดีนะครับดู Discovery ใครชอบดูสารคดีก็ดูได้นะครับ Animal Planet Discovery เดี๋ยวผมดูนี่ก่อน To Explore นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะมี นี่
ที่ทุ่มเทกับการทำงาน ตามหาและรักษาบาดแผล
นะ ดูได้หมดเลย ก็จอ Android ลูกค้าที่ติด จอ Android กับเรานะครับเราก็จะลงแอปพลิเคชันที่แตกต่างนะครับทำให้ลูกค้าสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะฮะดูอะไรได้หลากหลายมากขึ้น เลยWePlay ไว้ดูหนังเรื่อง อันนี้ไม่ใช่ Netflix นะครับเป็นแอป WePlay ที่เป็นหนังเรื่องคือเขาจะเอาหนังจากหลายๆที่นะฮะหลายๆค่ายมารวมอยู่ในบนแอปพลิเคชันของเขา ก็ทำให้เราสามารถดูได้หลากหลายมากขึ้นนะฮะ โอเค แล้วก็นำทางนะครับก็ ปกติอยู่แล้วฮะ Google Map ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สั่งนำทางด้วยคำสั่งเสียงเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ค้นหาปลายทางนะแต่เรานำทางไปด้วยเลยนะฮะ
มุ่งหน้าทางใต้
เมื่อสั่งนำทางเสร็จแล้วปุ๊บเรากด Home ค้างไว้นะครับมันจะย่อแอป โดยที่จะดึงเอาตัวแอป Google Map เนี่ยย่อเป็นอันเล็ก เรา อาจจะสลับ สมมติเมื่อกี้นะฮะอยากดูYouTube แล้วกัน เราก็เลือก YouTube เป็นจอใหญ่แบบนี้ได้ สบายสบาย
สำหรับท่านที่ชอบดูช่องร่มเย็น Channel อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้และกดปุ่มกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นะฮะหรือ เราอยากจะแบ่งหน้าจอนะฮะเราเปิดที่ตัว Google Map เนี่ย
แผ่นดินธรรมนำใจให้ไกลทุกข์
ให้เป็นหน้าจอใหญ่ มันจะมีหน้าปุ่มให้แยกหน้าต่างตัวนี้นะครับกดแยก
แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็ญ
แผ่นดินเพชรมีความเด็ดเกิดร่มเย็น
หน้าต่าง
เพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม
แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับแยกหน้าต่างซ้ายขวา
แต่ท่านแปลกใจเผื่อฟัง YouTube เราบ่อยครับที่วัดยานาวาแล้วก็ไปแล้วก็ขึ้นด้วยกลอนนี้
ยุบกลับก็กดตรงหน้าต่างตรงนี้ครับ ปุ่มหน้าต่างนี้มันก็จะยุบกลับให้
ทำไมต้องขึ้นด้วยกลอนนี้ตลอด
อยากจะย่อแอป
เป็นกลอน
กดค้างไว้ครับ
เราจำกลอนอื่นไม่ได้ไง
ย่อ Google Map ลงมาเปิด YouTube จอใหญ่แบบนี้
เป็นกลอนประจำวัดเข้าวัดสร้อยทองซ้ายมือปั๊บเจอเลยอาจารย์อดุลสันหาวาทีครับปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์อดุลคนแรง
ลูกค้าที่สนใจติดตั้งนะครับในจอ Android ในรถยนต์ Mitsubishi นะครับไม่ว่าจะเป็น Pajero Sport New Pajero Titan New Titan
แต่ว่านิสัยดีนะคนแรง เนี่ย แต่งเอาไว้
Xpander Mira Attrage พวกนี้เรามีหมดเลยตรงรุ่นนะครับปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายแล้วนะครับ
โรงเรียนเอกภาษาไทยมีหลายอย่าง ก็เลยต้องพูดถึงตลอด เมื่อไปได้
ก็สนใจติดตั้งในระบบแบบนี้นะฮะติดต่อได้เอกครับ
พัฒนาด้าน
081 987 6286
การพัฒนาจึง
Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับหรือติดต่อใน Line ID Aek Racing ก็ได้นะครับ หน้าร้านนายเอกอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 นะครับเข้าไปซอยกระทุ่มล้ม 18 วิ่งเข้าไป 1.5 กิโลนะฮะหรือจะเข้าอีกทางคือเลียบคลองทวีวัฒนา หน้าตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเป็นทวีวัฒนาซอย 9 นะครับก็วิ่งเข้าไป 1.5 โลเช่นกันครับ
เรียบ
ตอนนี้นะครับเรามา
ตรงๆนะวันนี้ถ้าไม่ได้
พระอินทร์ราชานะครับ
งานนี้หนักเลยนะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะอำเภอวังน้อย โอเคครับขอบคุณนัทครับ
30% เลยทีเดียว
สวัสดีครับ
นี่
แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวทดสอบกันฮะในส่วน USB ข้างหน้านะครับทั้งสองตำแหน่งนี้ยังใช้งานได้ตามเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีสาย ไว้ในเก๊ะนะฮะ นี่สัญลักษณ์ USB ต่อ เดี๋ยวให้ดูไฟล์เพลงก่อน ก็คือเล่นจาก USB ตัวนี้เลย นี่นะฮะ ในตำแหน่งนี้เล่นได้เหมือนเดิม ส่วนในช่องที่2นะครับนอกจากเล่น ไฟล์ USB ที่เป็น Data แล้วนะครับก็ยังเสียบเล่นเป็น ตัว CarPlay ได้นะฮะ เราจะ CarPlay เราเปิดแอปตัวนี้ฮะ เดี๋ยวนะ Phone Link นี่ครับขึ้นมาแล้ว แล้วเล่นยังไง นี่ ครับ CarPlay เลย นี่ศิลปินนะฮะเราต้องเรียกเขาแล้วว่าศิลปินแจ็คแฟนฉันนะครับเขาไม่ยอม เรียกเขาแจ็คแฟนฉันไม่ได้นะนี่ต่อเล่น CarPlay เลยนะครับผมดึงสายออกให้ดู เนี่ยดึงสายออกปุ๊บก็หลุดเลยอันนี้ดึง USB ออกปุ๊บ USB ก็หยุดไปนะครับ เสียบเล่น CarPlay ได้ชัดเจน เชื่อมต่อนะฮะมีสัญลักษณ์ แล้วเราก็มาเปิดแอปนี่ นะครับรองรับ CarPlay โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ตัวนี้ สามารถเล่น CarPlay ได้ด้วยนะฮะท่านใดที่ใช้มือถือที่เป็นในค่าย Apple ก็สามารถ ใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับขอบคุณน้องนัทครับสวัสดีครับ